มีน้ำไหมหลาว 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 มาดู มาดู เทดูที่ว่ามีปลาไหม เห็นว่าไม่น่ารอด เฮ้ย ทุกคน อะไรดิ้นๆ อยู่
Sorry ass DJ.
Yo, what's up สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัด วันนี้ FC บังเอียดจะพาน้องๆ กลับมาแหล่งที่บังเอียดเคยได้ปลากัดสวยงาม ที่บังเอียดมาวางกะลาไว้ แล้ววันนี้บังเอียดก็กลับมาดูนะ แต่บังเอียดไม่แน่ใจว่าจะเจอหรือไม่เจอนะ แต่ว่าบังเอียดก็ลองมาดูทำคลิปให้น้องๆ ดู ว่าเวลาน้ำแห้งแบบไม่มีอะไรเลยเนี่ย ปลากัดมันจะอยู่กันยังไง และไปอยู่ตรงไหน และพอฝนตก แล้วมันกลับมาได้ยังไง ฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เรามาลองสำรวจกันว่าจะเจอไหม ถ้าไม่เจอก็คอยดูกันตอนฝนตก แต่ถ้าไม่เจอก็ไม่เจอ ถ้าเจอก็เจอนะ กดไลค์และตามรับชมนี่ทุกคน ประมาณนี้ บังเอียดมาตีเบ็ดแล้ววันนี้เอาง่ายๆ แต่ว่าบังเอียดก็ต้องมาทำคลิปจ้องปลากัดให้น้องด้วย โอเค ไปลุยกันเลยทุกคน บังเอียดได้หน้าปกแล้ว ผางเปลี่ย เดี๋ยวบังเอียดจะพาถ่ายนะ ถ่ายบริเวณรอบๆ แล้วก็ถ่ายตอนที่บังเอียดเดินนะ และถ่ายให้น้องๆ ดูว่า มีใครหรือว่าอะไรยังไง มาดูทุกคนมา บังเอียดเจออะไรทุกคนมาดู นี่ทุกคน บังเอียดไม่รู้มาเจออะไรทุกคน นี่ ทุกคนใครรู้จักบ้าง มันน่าจะเป็นไข่ปลากัดหรือเปล่าทุกคน นี่ทุกคนไข่ปลากัด จริงไหม ไม่จริง บังเอียดหลอนเด็กได้ละ นี่ทุกคน ที่จริงอะตามเนี่ยโพรงหญ้าเนี่ยทุกคน ปลากัดจะเยอะมากเลยนะทุกคนเนี่ย ปลากัดปลากิมจะอยู่ด้วยกันเยอะมาก ตามแหล่งนี้นะ ทุกคน บังเอียดเจอขวด ขวดแล้วลาว FC นี่ทุกคน ขวดแล้วลาว มีน้ำไหมลาว FC มีน้ำไหมลาว มีน้ำไหมลาว มาแลกันว่ามันจะยังของไหมนะทุกคน หนึ่ง สอง สาม เทพร้อมๆ กันเลย เรียบร้อย เกือบยังทุกคน แต่ไม่ยัง ยังเลย ยังเลย หาขวดเลยทุกคน เพราะวันนั้นที่ผมเคยได้นะ ได้มารอบหนึ่ง โอ้ย ทุกคน เจอได้ลาว เจอได้ลาวหนึ่งอันลาว เจอลาว ล้วงปั๊บ อ้าว เงียบกริบ นี่รอยคนมาล่อปลากัดทั้งนั้นเลยทุกคน คือแบบมาตั้งให้มันเข้ารังนะ มีคนเคยมาทำไว้เยอะมาก โอ้ ที่มันเจอขวดแล้วลาว อ๋อ แต่ขวดนี้มันปิดปากอยู่ แต่ก็มันเข้าไม่ได้ ทุกคน มีคนมาล่อไว้เยอะมาก มาทำรังไว้ให้ปลากัดนะทุกคน แล้วไงก็เจอกับหอยนะทุกคน เยอะมากเลย นี่ทุกคน ซากหอย นี่ทุกคน ซากของหอยนะ มันแอบอยู่ในนี้หมดเลยนะทุกคนดู นี่ทุกคน ซากของหอย แล้วปลากัดมันจะอยู่ตรงไหน ในเมื่อซากของหอยมันอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่เราต้องหาให้เจอ เราจะหาเจอขวด หาทุกคนมันจะเจอนี่ลาว เจอลาวไม่รู้เจอเลย เจอลาวไม่รู้ยังไหม เงียบกริบยังน้ำอยู่นิดหนึ่งไม่ใช่ ไม่พบดอกนี้ลาวบังเอียด ลาวทุกคนเจอขวดเลยลาวเนี่ยขวดหนึ่งลาว FC ขวดหนึ่งลาวมาเลยลาวที่ ปั๊บ มีน้ำทุกคนมีน้ำมีน้ำ มีน้ำไหมลาวมีน้ำไหมลาว มีน้ำไหมลาวมาดูมาดู เทดูที่ว่ามีปลาไหม เห็นว่าไม่น่ารอด เฮ้ยทุกคนอะไรดิ้นอยู่ เด็กวัดนี่หว่ามันดิ้น เพราะมันดิ้นมาก่อนอ๋อไม่ใช่สิ เฮ้ยบังเอียดอย่าเข้ามาในโพรงแบบนี้ก็บอก มันอาจจะมีอะไรที่อันตรายก็ได้ เจอแล้วสิขวด ขวดเยอะมากเลยทุกคนแต่ขวดนี้มันปิดขวาอยู่มันน่าจะไม่มีปลา โอเคไม่เป็นไร ตอนนี้มันก็เดินมาสักพักมันก็ได้พบขวดได้ลาว ซึ่งขวดนี้มันคิดว่า ไม่มีอะไรเพราะมันหายท้องอยู่แต่ข้างล่างน่าจะมีโอ้ข้างล่างก็ไม่มี อีกขวดหนึ่งขวาปิดอยู่ มาหาต่อ มันเอียด ยังตั้งเพฟอยู่ นี่ทุกคน ที่เมียเคยทำน้องๆแบบให้น้องๆเห็นแบบรังปากกาจัก FC ขวดนี้ เรียบร้อยไม่มีน้ำเก่งขีบ ไม่มีอะไรเลยตรงนี้ไป เดี๋ยวไปหาในตะหนูที่ ตะหนูมึงเห็นว่ามึงเห็นมั่นใจว่าน่าจะมีนะ เพราะว่ามันน้ำมันจะแห้งหลังอย่างตรงนี้ ไอ้ตรงนี้มันจะแห้งก่อน แต่เมื่อกี้มึงเห็นเจอไปหลายขวด แต่ไม่มีของเลยนะ เพราะว่าเฮ้ยทุกคน มึงเห็นเจอตรงนี้แล้ว เจอตรงนี้แล้วนี่ทุกคนนี่ นี่คน เอาไปลามึงเห็น มั่นใจว่ามีน้ำมีน้ำจริง แต่ไม่รู้จะมีปลาไหมทุกคนมาดูกันพร้อมๆกันเลยนะ5 4 3 2 1 action เทออกมา ไม่มี FC อาเตยอันนี้ลาวขวดนึงลาว แห้งเลย FC ไม่พบ มาเดินต่อ เดินทัก3 วันนะ เพราะแหล่งนี้ บอกเลยว่า ถ้าพบก็จะสวยมาก ดูทุกคนดู แห้งเก็บหมดเลยนะแหล่งที่เห็นคือมาช้อนปลากัดนะ แห้งแบบกิ๊บ แต่ว่าให้ฝนตกสักเดือน2 เดือน ปลามันออกมาเฉย FC ไม่รู้ออกไปทางรูไหนนะ นี่ทุกคน ตามร่องรอยคิดว่า น่าจะมีบ้างแหละ แต่ว่าเขามาดูดกันหมดแล้วนะ นี่คนตามร่องตามรอย มันทั้งพีเลยนะมา มีจะพาไปเดินกลางวังนู้น ไม่รู้มันหรือบ้างนะ บังเอียดก็เคยนึกจะว่าจะวิทช้อนให้น้องๆเลย แต่บังเอียดก็เลยพาแต่ส้อมไม่ได้วิทช้อนไม่ใช่บังเอียดคนละวิทกัน นี่คน น้องๆจำมันได้ไหมตรงนี้ นี่ทุกคนตรงนี้ที่บังเอียดมาดักปลาให้น้องๆเลย มาเราเดินมา ตรงนี้จะไม่แห้งเลยโอ้ยจะไม่เปียกเอ้ยโอ้โหทุกคนนี่แหละ นี่แหละทุกคน ลงที่เบเคยมาแล้วมึงก็จะพบกับ นี่ทุกคนเขามาดักอะไรไม่รู้เต็มหมดเลย แห้งสนิทเลยนะทุกคน เราเจอเกลอน FC เกลอน มาเลยที่ยังไง ยังน้ำไหม ไม่มีแห้งกิฟ FC หลัก นี่ทุกคนก็ทำกับดักไว้ มา โอ้โหทุกคน มีต้นบัวซึ่งมันตายไปแล้ว และบางต้นก็ยังไม่ตาย นี่ทุกคนต้นบัว แล้วก็ สรรพสิ่งสัตว์ทั้งหลายก็น่าจะแอบอยู่ในนี้นะทุกคนเห็นปะ นี่คนน้องๆอาจจะไม่เห็นแต่มันก็ไม่เห็นเหมือนกัน นะทุกคนไม่เห็นได้ดูเลยนี่ทุกคนใครรู้จักมั่ง นี่คนยังเงียบอยู่เลยนี่ ยังเงียบอยู่เลย นี่ทุกคน ตัวนี้สดๆร้อนๆเลยมันยังไม่ตายนะ นี่แต่เราก็จะไม่เอามัน นี่ทุกคนลูกมันเต็มไปหมดเลย แต่ว่าพอมันน้ำมามันน่าจะกลับมาหมดเลยนะมึงเห็นปะมันน่าจะเป็นหลับมานะ เยอะแยะมาก นี่ทุกคนเยอะแยะมากจริงๆนี่มันจะพาเดินดู เผื่อน้องๆจะพบกับปลามั่ง มา เอาตามึงเชื่อว่าน่าจะพบตัวอะไรเอาตา แต่ว่าเขามาดักไอ้นู้นด้วยนะพี่ดักนก ทุกคนมึงเจอวันนี้เรา ใครมาดักไว้เลยไว้เรานี่เห็นพบลูกหินด้วย โอ้อันนี้อะไรนี่ เอาโอ้ยโอ้ยไม่ใช่ทุกคนขี้เทือก ไม่มีเลยไม่มีน้ำด้วย บังเอิญไม่ได้เอาปลามาปล่อยด้วยนะวันนี้ทุกคน พอไม่ได้เอาปลามาปล่อยก็เลยไม่มีปลาให้น้องๆเลย ลาบเลยเงี้ย นี่ทุกคนดินแตกระแหงหมดเลยนะ นี่ทุกคน แล้วก็มีหมามาคุยด้วยนะปลามันน่าจะ ไม่ทันนะทุกคน มีร่องรอยการคุย แล้วก็โอ้โหทุกคน นี่ใต้นี้เนี่ย ความหวังสุดท้ายของเขา น่าจะอยู่ใต้ไม้นี่นะ FC ป่ะ เลือกอะไรดิ ไม่มีอะไรทำแล้วเงี้ยอะไรตรง FC เหรอ ฮ่า FC พบแล้วพบแล้ว พบแล้วทุกคนรากไม้ ไม่ใช่บังเอียด ตอนนี้มันก็พาน้องๆเดินเกือบรอบแล้วนะแต่ยังไม่รอบ แต่บังเอียดขี้คร้านเดินมากแล้วบังเอียดหอบ เราเดินหลับไปอีกทีหนึ่งเดินสำรวจไปเรื่อยๆ ถ้าไม่พบก็ไม่พบนะทุกคนมา นี่ก็เดินหาไปเรื่อยวันนี้แหละพบแล้วทุกคนพบแล้วทุกคนมาเร็ว ขี้มา FC พังโยงเลย ไม่เอาบังเอียดไม่เอาไม่เอาแบบนี้ เอาเป็นการเป็นงานบังเอียด พบตัวกาแฟเหลาตัวอย่างเรา ไม่รู้ยังปลาไหม ไม่ต้องแล่แหละแห้งแล้ว คันนะทุกคนดู คันหลีดแต่ว่าไม่มีอะไรติดเลยนะ ไปทุกคน นี่ก็เดินพาน้องๆมาดูสำรวจดูเป็นพักใหญ่นะ ก็ไม่มีอะไรคืบหน้า แล้วก็ไม่มีรายได้อะไรเลย ได้แต่ความสนุกสนานความเพลิดเพลิน แล้วก็เดี๋ยวให้ฝนตกสักเดือนสองเดือน บังเอียดจะพาน้องๆมาบุกที่นี่ แล้วไม่เชื่อลองดูกันว่าปลากัดยังไหม แต่ตอนนี้บังเอียดจะพาน้องๆมาอีกทางหนึ่ง เผื่อว่าจะเจอแต่ก็ไม่เจอ แต่มันแห้งหมดเลยทุกคนแห้งจริง ไม่มีตรงไหนไม่แห้งเลยนะ ไปบังเอียดคิดว่า เราน่าจะสมควรแก่เวลาเท่านี้ เดี๋ยวบังเอียดไปตีปลาช่อนต่อไป เนี่ยคนใครอยากดูคลิปที่บังเอียดตีปลาช่อนก็เข้าไปในช่วง YouTube บังเอียด เกือบแต่ไม่พบ นู่น FC เราขี่รถผ่านก็ทักทายกันไปนะทุกคนใครเจอบังเอียดก็ทักทายกันได้บังเอียดยังไม่ยิงนะเพราะบังเอียดยังไม่ดังแต่ถ้าบังเอียดดังบังเอียดจะยิงฉะนั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากชอบกดไลค์ไม่ชอบกดแชร์ไม่อยากอะไรกด subscribe แล้วพบบังเอียดเซียนปลากัดปีนี้บังเอียดจะล่าทุกจังหวัดจังหวัดไหนปลากัดดีปลากัดสวยทักบังเอียดมาบังเอียดจะไปแล้วเจอกัน FC บ๊ายบายพังเปลี่ย